ยังเซ็นชื่อไม่ทันเหล่านี้ ให้คณะกรรมการเราแกมาจะเซ็นชื่อ นี่ออกหมดนะพอผมมาออกหมดนะ เรายัง หาเส้นเลย คือ เท้าแต่ว่าเอาชื่อหรอกครับเอาชื่อ ถ้าว่าเอาชื่อนะทีนี้นะ ข้างบีลาน ตั้งบีลาน เอาชื่อบีลานด้วยแล้วก็เอาชื่อช่องรุ่นด้วยนะครับวันนี้เลย ไอ้ทำเนียวทะเบียนบ้านของคณะกรรมการ ต้องบีลานบีลาน
เจอตัวได้เส้นเลย
ต้องบีลานต้องบีลานไม่เป็นลูกบีลานกันนะแต่ว่าได้ชื่อนี่ ถ้าบอกไม่ได้เส้นวันนี้ซึ่งก็ตื่นเส้นกันนู่น เดี๋ยวน้อยอย่างแค่เนาะเพชรมายังคือเราจะวนเสียงกัน แต่เราเส้นข้ออะไรชื่อให้คณะกรรมการเขาเส้น วันนี้เราไม่มีคือเขาตั้งใจมานี่ว่าถึงเวลาถึงว่าแต่นี้ไม่มีเรื่องมันมีเรื่องครับมีเรื่องก็เส้นชื่อ แล้วทุกคนก็ เส้นชื่อนี้เส้นชื่อรับรองการ แต่งตั้ง นะบังวันโซ่เราเป็นบิลาน นะครับ คือ ทำงานแล้วนะ กลับมาจากฮัจญ์กลับมาจากอุมเราะห์แกทำงานเลย แกทำมาได้รู้แต่ให้มาถึงทาง กรมการอำเภอ กรมการจังหวัดเลยก็ ซึ่งกับการอิสลามประจำมัสยิดบ้านไร่ใหญ่ นะ เท่านั้นหรอกไม่มีปัญหาอะไร ส่วนปัญหาที่ว่าวันนี้เราต้องลงยิ้มเรื่องบัตร <laughs> ใหม่ๆนะครับไม่ต้องลงยิ้มการเลือกตั้งเพียงแค่ เราว่า มาถามความคิดเห็นกันว่าควรหรือไม่ควรเท่านั้นนะครับควรหรือไม่ควรเท่านั้น วันนี้ กับในลักษณะเขามาแล้วนะเราต้องสละเวลาสักนิด ไม่ใช่กินข้าวหรอกฉันรองประธานว่าไม่ใช่กินข้าว ห้าชื่อซึ่งเราห้าเองไม่ได้เราไม่รู้จักเจ้าอีก <laughs> ต้องให้เขาห้าเอง มัน
เอกวีสามารถ
ลุกขึ้นบนมาข้างหน้ามาขึ้นบนมาข้างหน้า
ลง
กัน
ประสงค์
<laughs>
บัญญัติใจคุณ บัญญัติใจคุณครับ ธีระพงศ์ โบกลง โบก โบกลง
เนาะเราเอา รายชื่อประชุมในวันเลือกตั้งใช่ไหมที่เรียกว่าเลือกตั้งเรียกดูดีไว้เลยแต่งตั้งเนาะเอ้ยไม่รู้เรื่อง <laughs> นะทีนี้ต้องลงว่า วันนี้นะผมก็ทบทวนอีกครั้งหนึงแต่หมดที่มาเนี่ยรายชื่อก็เซ็นตามหลังไปนะก็เซ็นส่งไปตามหลังพร้อมกับสำเนาทะเบียนบ้านของอีหลานที่ได้วันนี้นะ วันนี้ผมนั้นไม่ให้เสนอชื่อเลยนะ <laughs> ไม่ให้เสนอชื่อเพราะถ้าเสนอชื่อก็ไม่ได้เสนอเลยนะทีนี้เราทั้งหมดนี่นะผมจะอ่านชื่อทันทีเลยว่า วิลานของเราที่เตรียมตั้งเอาไว้นี่ก็คือปีโซนาย วีระอะไร วีระสายตานีนะครับคือวันโซของเรานี่นะวันโซ แกมีชื่อดังอยู่บ้านไร่ใหญ่นาน70 กว่าปีแล้วได้70 กว่าปีแล้วอยู่
ให้ช่วยตัว
ยืนชูตัวที่อ๋อไม่จะยืนหวานเขายืนไทยโล ยืน ยืน เอายืนพนำไอ้สลับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยืนเนี่ยดังก่อน ทีนี้ นี่บางช่วงวันนี้เคยเห็นด้วยช่วยยกมือดีครับว่าเป็นบิลัน ประจำมัสยิดบ้านไร่ใหญ่ยกกันหมดไม่เลือกใครสักคน เดี๋ยว ยกใต้รูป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 ไปเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวอย่างนี้เลย
รู้สึกว่าโซ่เรานี่แก คุณไม่เคยออกบุญ ทำงานได้ทำงานดี มาลูกเอาได้ลูกก็ได้ลูกเราดูลูกได้ วันนี้เรา วันนี้เดี๋ยว ยกหมดจริง การอิสลามประจำจังหวัด ภายใต้การนำของท่านรองประธานนะ วันนี้ได้มา ทำการแต่งตั้ง บิลานให้ถูกต้อง ตาม ระบบการปกครอง นะครับก็เรียกว่าวันนี้เราสำเร็จเนี่ยที่ตกค้างอยู่ก็ถ้าเราต้องการที่ให้รีบนะถ้าเราต้องการให้รีบ ว่าได้ได้ล่ะ <coughs> ต้องการให้รีบว่าได้นำรายชื่อนี้ขึ้นไป กรมการอำเภอไว้ก็รายชื่อเราต้องเซ็นไว้ นะครับใครจะช่วยทุกคนเลยไว้ช่วยเซ็นนี่ช่วยนำเซ็น ให้แก่คนให้คนพระตอน เอาก็ได้แต่อัลฮัมดุลิลละ ถ้าว่า <laughs> ถ้าทางเรารับรองแล้วมันไม่ช้า ไม่ต้องกลัว พอเท็จเหลืองแล้วใช่ไหมพอเท็จเหลืองแล้วตอนเดียวเชยเหลาในเหลืองมันที่นี่เราไม่ช้าเนาะ เราไม่ช้าอัลฮัมดุลิลละแล้วทีนี้ก็ ก็มีเลยดีแรงทำนองทะเบียนบ้านก็มันทุกนะทำนองทะเบียนบ้านก็มันทุกแล้วก็ทำนองบัตรประชาชนด้วย เพื่อวัดขึ้นเดียว ทำร้อง